สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Pattyz อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว portfolio กันนะคะ เพราะว่ามีน้องๆเนี่ยอยากดูพอร์ตของเรานะคะ ซึ่งพอร์ตอันนี้นะคะเราใช้ยื่นใน แบบยื่นมหาลัยนะคะ แล้วก็เป็นใช้ยื่นจริงๆนะคะ เออแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าพอร์ตของเรามีอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าที่เราไม่ได้มา ลงคลิปบ่อยๆ เพราะว่าเราเนี่ย เปิดเทอมนะคะ แล้วก็เรียนทำการบ้านอะไรอย่างนี้ เราก็เลยไม่ค่อยว่างมาอัดนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาอัดให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันที่หน้าปกเลยนะคะ เราจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ โอเค เรามาดูที่หน้าปกกันก่อน หน้าปกนะคะก็จะเป็นธรรมดาเลย แต่ว่าสีที่เราใช้จะเป็นสีของทางมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยประจำคณะอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นสีที่แบบเออสบายตา เป็นสีกลางอะไรอย่างนี้ แล้วก็ portfolio นะนิดนึงคำว่า portfolio คือต้องเป็นคำที่ติดกันนะคะ ส่วนตัวแหละไม่ควรที่จะแบบ portfolio อะไรเงี้ย คือแล้วแต่เรานะคะ แต่ว่า เออ แต่ถ้าให้แนะนำก็คือแบบ เป็นติดกันคำเดียวเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขียนว่าเป็น Faculty of Education Majoring in English นะคะ คือเป็นสาขาที่เรายื่นนะคะ แล้วก็สวนสุนันทาก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่ เราเลือกเข้านะคะ แล้วก็เป็นรูปของเราหน้าปกมีรูปเราด้วย แล้วก็เขียนชื่อเราด้านล่าง แล้วก็ Art English ก็คือแบบจบมาจากสายอะไร แล้วก็สมุทรปราการสคูลเป็นโรงเรียนที่เราจบมานะคะ แล้วแต่คนจะออกแบบนะคะ แต่ว่าข้อมูลหน้าปกของเราก็มีประมาณนี้ ส่วนเรื่องการออกแบบก็คือแบบ ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะคะ ก็คือแบบเรียบร้อย <laughs> หรือเปล่า เออ เรียบร้อยค่ะ เราไปต่อกันที่หน้าคำนำกันเลยค่ะ คำนำนะคะ ก็คือจะเป็น แบบว่าเรียบๆง่ายๆ แต่ว่าส่วนใหญ่พื้นหลังของคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเออเป็นสีเป็นลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เราเอารูปตัวเองมาใส่นะคะ แล้วก็ ลืมบอกไปว่าพอร์ตของเรานะคะ ยื่นเป็นภาษาอังกฤษล้วน ก็คือเป็นภาษาอังกฤษล้วนทั้งพอร์ตเลย นะคะ ก็อันนี้คือข้อแตกต่างนิดนึง แต่ว่าแล้วแต่กติกา แล้วแต่กฎของในการยื่นรอบนั้นๆของมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ บางมอก็เออภาษาไทยนะ บางมอก็ภาษาอังกฤษนะคะ เออแต่ว่าของเราเลือกที่จะเป็นภาษาอังกฤษล้วน เพราะว่าเราอยู่ majoring in English ใช่ไหม แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษล้วนเลย มาถึงหน้าโปรไฟล์กันแล้วนะคะ หน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ย ก็จะเป็นแบบบอกข้อมูลพื้นฐานของเรา เช่นที่อยู่ วันเกิดพ่อแม่ งานอดิเรกแล้วก็ความสามารถพิเศษนะคะ แล้วก็แบบช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีรูปของเราชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะคะ ส่วนแนะนำตรง hobby กับงานอดิเรกนะคะ hobby ก็คือเป็น แบบงานอดิเรกใช่ไหมเราก็แนะนำว่าเป็นช่วยเหลือสังคมเป็นจิตอาสา แล้วก็สิ่งที่เราชอบทำแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคณะที่เราเลือกด้วยนะคะ มันก็จะแบบเป็นจุดดึงดูดความสนใจเนาะ แล้วก็ specialty ก็คือแบบความสามารถพิเศษใช่ไหม ก็อันนี้ก็คือดึงดูดคณะ เอ้ย ดึงดูดกรรมการว่าแบบ เอ้ย เรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างที่แบบแปลกและแตกต่างนะคะ ก็ทำให้ เกี่ยวกับคณะอีกเหมือนกัน เช่นของเราก็จะเป็นแบบร้องเพลงไทย ไทยธรรมดาเหรอ ไม่ เราก็เพิ่มสากลเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ ค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับคณะหน่อย ทำให้กรรมการเขาดูแบบ เอ้ย มีอะไรดูมีแบบน่าสนใจดีอะไรอย่างนี้นะคะ การออกแบบก็ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> การออกแบบเรียบมาก ส่วนมุมขวาล่างนะคะ ก็จะเห็นเป็นภาษาอังกฤษก็คือ believe you can and you are halfway there ก็คือแบบถ้าเชื่อว่าเราทำได้มันก็ ครึ่งทางแล้ว ส่วนในครึ่งทางเราก็ต้องพยายามเอง ก็คือเป็นคติประจำใจเล็กๆน้อยๆ เขียนไว้ข้างล่างเพื่อให้กรรมการดูแล้วแบบ เอ้ย มีความมุ่งมั่นนะ คนนี้มีความมุ่งมั่น คนนี้ดูแบบเอาการเอางานนะ อะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ มาถึงหน้าถัดไป หน้าถัดไปก็จะเป็น education เนาะ education ก็คือการศึกษาของเรานะคะ การศึกษาของเราเนี่ยเราเขียนไว้ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย แต่ว่าจะแยกเป็นระดับตอนต้นกับระดับตอนปลายนะคะ ตอนต้นเราก็แยกเป็นตารางไว้เลยว่า ม.1 เทอม1 เทอม2 ม.2 เนี่ยยาวมาจนถึงม.3 เทอม2เนี่ย เราได้เกรดเท่าไหร่ แล้วก็เกรดรวมม.ต้นเนี่ยเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมด 6 เทอมใช่ไหม ใช่ค่ะ 6 เทอม แล้วก็ เขียนไว้เลยให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็เขียนสายของตัวเองในม.ต้นด้วย ค่ะ แล้วก็เขียนโรงเรียนอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขียนปีพศตั้งแต่ม.ต้น คศนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นม.ปลายม.4 ม.5 ม.6 สำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเหตุผลที่เลือกคณะนี้ และทำไมต้องเป็นสาขานี้ แล้วก็เราก็เพิ่มไปเองว่า ทำไมต้องเป็นมหาวิทยาลัยนี้ ก็เขียนประมาณแบบ essay เรียงความ เป็น paragraph ยาวลงมาเลยอะไรเงี้ย ก็คือแบบ เราคิดอะไรก็เขียนไปแบบนั้น แต่ว่าต้องแบบสุภาพเป็นทางการนะคะ เลือกใช้คำให้ถูกต้อง ใช่ หน้านี้สำคัญมากๆเลยนะ บางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็กำหนดว่าต้องมีหน้านี้เลย บางมอก็ไม่ได้กำหนดนะคะ แล้วก็เขียนไปเผื่อก็ได้ ให้เขาดูแบบเรามีความมุ่งมั่น เรามีความที่ตั้งใจ คือแบบบางทีบางมอนะคะ คือแบบถ้าหน้านี้แบบดีมากก็คือได้เข้าเลยนะ แบบแค่หน้านี้หน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนไป ให้อ่านง่ายสบายตา แล้วก็ใช้คำที่กระชับนะคะ ส่วนด้านล่างก็คือแบบเป็นคติประจำใจอีกแล้ว ให้มันดูแบบมีอะไร ให้มันดูแบบมุ่งมั่น ให้มันดูมีความตั้งใจนิดนึงนะคะ แล้วก็เราเขียนว่าแบบคุณครูเนี่ยไม่ได้สอนแค่ในตำรา คุณครูคือแบบสอนการใช้ชีวิต สอนสิ่งที่ถูกต้องที่มันแบบถูกต้องจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ตามที่แบบที่เราเคยได้ยินมา เราสอนที่แบบถูกต้องที่มันประยุกต์แล้วก็วิเคราะห์แล้วมันก็ใช้ได้จริงอย่างนี้ ในหนังสือก็เป็นหน้าที่ของคุณครู แต่ว่าหน้าที่คุณครูจริงแล้วก็คือแบบต้องสอนให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง ใช่ เราก็เขียนไปด้านล่าง อันนี้แบบแสดงให้เห็นถึงคติประจำใจแบบทัศนคติของเราด้วยนะคะ หน้านี้คือสำคัญมากๆจริงๆนะคะ บางมอก็กำหนดว่าต้องเป็นขนาด A4 นะ A4 นะ แล้วก็กี่ word บางมอก็กำหนด word นะคะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราตั้งใจเขียนไปเองเลยนะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็น activities เป็นกิจกรรมต่างๆเนาะ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็แนบรูปภาพไปใช่ไหม แต่ว่าแนะนำว่าต้องมี description ใต้ภาพด้วยว่าภาพนี้เราไปทำอะไรมา ถ้าปีไหน วันที่เท่าไหร่ ถ้าจำได้จะดีมาก จดโน้ตไว้อะไรอย่างนี้ว่าแบบกิจกรรมนี้เราทำวันนี้ ปีนี้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็เพื่อให้มันมีความละเอียดแล้วก็ชัดเจน ใช่ แล้วก็เขียน description ไว้ว่าแบบสมมุติเราไปแข่งอะไรมา เราก็เขียนไปว่าไปแข่งศิลปหัตถกรรมนะ ได้ที่นี่นี่นี่ แสดงละครเรื่องอะไรในปีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนหน้าที่จะเป็นแบบรูปคนเดียว ที่จะเป็นรูปเดียวอะค่ะ คือมันเป็นกิจกรรมที่เราภูมิใจ เราก็เลยอยากจะแบบ present ให้กรรมการนะคะ เป็นพิเศษ เป็นแบบ masterpiece ของเรา เราก็เลยมาเป็นแค่รูปเดียว ก็คือเป็นกิจกรรมที่ภาคภูมิใจที่สุด เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นชิ้นเดียว ก็จะเป็นรูปเดียวเลยนะคะ พวกเกี่ยวกับในโรงเรียน เป็นสภานักเรียนอะไรเงี้ย เราก็เอามาแนบไว้เป็นหน้าเดียวเลย คือเราภูมิใจ แล้วก็แนบไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมี description นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจิตอาสา จิตอาสา อันนี้ของพี่ก็คือเป็นจิตอาสาที่มอบของให้เด็กนักเรียน ซึ่งมันเกี่ยวกับคณะใช่ไหม ซึ่งมันเกี่ยวกับคณะพี่ แล้วก็สาขาพี่ด้วยอะไรอย่างนี้ พี่ก็เลยแนบไป แล้วก็เป็น masterpiece เหมือนกัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับคณะของพี่ แล้วก็เขียนด้านล่างว่าแบบไปกับกลุ่มไหน ไปมอบอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างในนั้นนะคะ เด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้าง น่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสไหม อะไรอย่างนี้ เราก็เขียนอธิบายไปด้วยเพื่อความละเอียดแล้วก็ชัดเจน หน้าถัดไปนะคะก็จะเป็น certificate เนาะ certificate ของพี่มีทั้งหมด 8 ใบ ทั้งหมดที่อยู่ในพอร์ตนะ 8 ใบ คือเราเลือกมาจากที่เราแบบภูมิใจมากๆ เป็นเกียรติบัตรที่เป็นชิ้นเป็นอันภูมิใจมากที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนด้วย นะคะ บางอย่าง อ่ะ ก็เป็นเกียรติบัตรแล้วก็ เผื่อแบบกรรมการอ่านเกียรติบัตรไม่ชัดเจนเนาะ พี่ก็เลยเขียนไว้ข้างๆ ว่าเกียรติบัตรนี้คืออะไร คือกิจกรรมอะไร วิชาอะไร อะไรอย่างนี้ ได้รางวัลที่เท่าไหร่ ก็เขียนไป แบบเช่น Three Language Camp ก็คือเป็นแบบค่ายสามภาษานะ เป็นการแข่งขัน Music Band ก็เขียนไป เขียนได้นะคะ แล้วก็ต้องทำให้มันดูเรียบง่ายสบายตาในทุกๆหน้านี่แหละ บางหน้าก็ต้องมีความโดดเด่น โดดเด่นที่แบบไม่ได้เกินหน้าอื่นน่ะ ต้องแบบ คุมธีมเดียวกัน ใช่ ต้องคุมธีมเดียวกัน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า รอบ2ที่พี่ติดเนี่ยเขาไม่ได้บังคับว่าต้องส่งพอร์ตหรือไม่ต้องส่งนะคะ คือไม่ได้บังคับจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้นะคะ ซึ่งพี่เลือกส่ง ใช่ บางคนอาจจะไม่ส่งก็ได้นะคะ บางคนมั่นใจในการสัมภาษณ์ของตัวเองนะคะ แต่พี่ กันไว้ก่อนเนาะ กันไว้ก่อนก็เลยส่งไปเพื่อให้แบบอุ่นใจนิดนึงว่าแบบ ฉันก็มีกิจกรรมนะ ฉันก็แบบ ทำพอร์ตประมาณนี้ คุมธีมประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกรดก็ได้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ บางมอก็กำหนดนะคะว่า ต้องแนบปภ.ต้องมีใบนั้นนี่อะไรอย่างนี้ รอบ2ของพี่เนี่ยทางมอนะคะ ก็ให้แนบพวกใบสมัคร ใบจ่ายค่าสมัครที่เซเว่นหรืออะไรเงี้ย ใบเกรดที่รับรองโดยโรงเรียน หัวหน้าทะเบียนอะไรเงี้ย สามารถแนบไปในพอร์ตได้เลยนะคะ บางมอก็เขาจะมีแบบคำอธิบายชัดเจนก็ต้องอ่านให้ดีๆนะคะ แต่ว่าของสวนสุนันท์เนี่ยเขาบอกว่าให้แนบไปในพอร์ตได้เลย รอบ2นะคะ รอบ2พี่ก็แนบไปเลย3ใบ นะคะ จริงๆสามารถแนบใบปภ.ได้ด้วย แต่ว่าพี่ส่งแยกไปแล้วไง พี่ก็เลยไม่ได้แนบ พี่ก็เลยแนบไปแค่3ใบนั้น พี่ก็แนบไปให้เรียบร้อย เอกสารต้องเรียบร้อย เซ็นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าจ่ายเกินเวลา เพราะว่าถ้าจ่ายเกินเวลาเนี่ย มันก็จะตัดสิทธิ์ในการสมัครไปเลย หลักในการทำพอร์ตที่สำคัญนะคะ ก็คือเราต้องศึกษาข้อมูลของมหาลัยคณะสาขาที่เราจะยื่นนะคะ แล้วก็เพื่ออะไร เพื่อให้ข้อมูลที่เรามีอยู่และเขาต้องการน่ะ มันตรงกัน มันถึงไม่ตรงกันแต่เราก็สามารถ adapt ให้มันตรงกันได้อะไรอย่างนี้ แบบบางมอ บางคนเนี่ย ไม่ได้เขียน essay ว่าทำไมถึงเข้าคณะนี้เหตุผลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามอเขากำหนดเราไม่ได้เขียนเราก็ถือว่าเราผิดกติกาเขา ก็ทางเขาก็สามารถปรับ ตัดตกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ติดตามข้อมูลข่าวสารของมอดีๆนะคะ แล้วก็ต้องมีความเรียบง่ายกระชับ เพราะว่ามันเป็นพอร์ตที่ โชว์รูปด้วย โชว์ เขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลส่วนตัวเรา โชว์ศักยภาพ โชว์ทัศนคติในหน้าของแบบ reason ใช่ไหม ทัศนคติคือได้ คือแบบมันสื่อได้จริงๆนะสำหรับแค่หน้านั้นหน้าเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้กรรมการอยากหยิบพอร์ตของเราขึ้นมาดูก่อน อยากตรวจเฮ้ยคนนี้หน้าปกดีว่ะอะไรอย่างนี้ ต้องออกแบบหน้าปกให้ชัดเจนนะคะ ออกแบบหน้าปกให้โดดเด่นดึงดูด ซึ่งยอมรับเลยว่าของพี่ไม่ได้ดึงดูดอะไรขนาดนั้น เพราะว่า ทำได้แค่นี้ไง คือแบบเต็มที่แล้ว ก็คือแบบเท่านี้แล้วอะไรอย่างนี้ ก็ส่งไป นะคะ ส่วนกิจกรรมนะคะที่เอาใส่พอร์ตเนาะ ก็แนะนำว่าต้องเป็นกิจกรรมที่เราทำเอง ต้องทำจริง แล้วก็ถ้าเกี่ยวเนื่องกับคณะกับสาขาตัวเองด้วยเนี่ย จะดีมาก กรรมการจะมองว่า มันตรงกับสาขาเรานะ ถ้าแบบเข้ามาเรียนก็คงแบบ โอเคเลยแบบ มีกิจกรรม มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆมา ภาษาอังกฤษใช่ไหม พี่ภาษาอังกฤษใช่ไหม พี่ก็มีแบบ แข่งละครสั้น แข่ง skit ไปค่าย อะไรอย่างนี้ พี่ก็ใส่เข้าไป เพราะมันเกี่ยวกับคณะ ถ้าเกี่ยวคณะใส่ใส่ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เขียน description ให้ชัดเจนนะคะ เชื่อว่าต้องมีน้องๆ คอมเมนต์กันมาว่าแล้วใช้แอปอะไรทำใช่ไหม พี่ใช้แอป Canva เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะ Canva พี่ใช้แอปนี้แอปเดียวเลย แอปเดียวจริงๆ แอปเดียวแบบ อย่างเดียวเลย ก็คือแอป Canva นะคะ ก็เขาจะมี template เขาแต่ว่า template พี่ไม่ได้เลือกนะ คือพี่ออกแบบเองทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะสติกเกอร์ เป็นกรอบรูป เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรฟอนต์หนังสือเยอะมาก แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ accessory ต่างๆนะคะในการที่เราจะตกแต่งพอร์ตของเรา แล้วก็จัดหน้าระเบียบให้สวยงามดีมากแอปนี้พี่ใช้แอปนี้แอปเดียวจริงๆค่ะ ก็ สำหรับใครที่ทำพอร์ตแล้วยังหาแอปไม่ได้ก็แนะนำใช้ Canva เลยนะคะ ดีมากๆ โอเคนะคะ จบไปแล้วสำหรับ portfolio ของพี่เองที่ใช้ยื่นในคณะครุศาสตร์ เอกสอนภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแบบในรอบ2นะคะ ยื่นจริงๆ ต้องย้ำอีกรอบนึงว่ารอบ2เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่า ต้องยื่น คือใครจะยื่นก็ได้ไม่ยื่นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ สมัครเข้าไปสัมภาษณ์เขาจะมีบอกกำหนดการว่าช่วงนี้ส่งพอร์ตของรอบ2อะไรอย่างนี้นะคะ คือ บางทีรอบ 3 ก็ยังใช้พอร์ตอยู่นะคะ บางทีรอบ 3 ก็ยังใช้พอร์ตอยู่ รอบ 1 คือรอบพอร์ตใช่ไหมรอบ 2 ก็มีใช้รอบ 3 ก็มีใช้ เพราะฉะนั้นพอร์ตถ้าทำเผื่อไว้ก็ดีเก็บรวบรวมผลงานไว้นะคะ เป็นแบบ เป็นโฟลเดอร์ของเราเลยว่าเออโฟลเดอร์นี้คือพอร์ต เฉพาะพอร์ตเป็นรูปภาพเราจะออกแบบยังไง ถ้ามีไว้ก็อุ่นใจแล้วว่าแบบเออเรามีพอร์ตส่งเวลาทางมอเขาอยากดูพอร์ตเนาะเออเราก็ทำไว้นะคะ จบไปแล้วสำหรับพอร์ตของพี่นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ หรือถ้าไม่อยากคอมเมนต์ ก็เดี๋ยวพี่จะแนบเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อมูล การติดต่อไว้ Facebook แล้วก็ IG ของพี่นะคะ สามารถ add friend นะคะ แล้วก็มาติดต่อพี่ได้นะคะ ถ้าพี่รู้พี่ก็จะตอบเลยนะคะ ถ้าไม่ทราบพี่ก็ จะพยายามช่วยแล้วกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ก็สำหรับช่องนี้ก็สามารถ คอมเมนต์คอนเทนต์ลงมาได้ว่า อยากดูนั่น อยากดูนี่ อยากดูเรียน1วันเป็นไง อยากดูอะไรอย่างนี้คือคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าว่างเดี๋ยวพี่จะมาทำให้เนาะ แต่ว่า อาจจะ นานหน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอมนะคะ แล้วก็มีการบ้านเนาะ โอเค พี่จะพยายามเคลียร์มาให้ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถปรึกษาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะแนบไปให้เนาะ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย